สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับซุปมันฝรั่ง สูตรทำง่ายบ้านๆ สูตรนี้ใช้นมสด สดร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ จะเอาไว้ราดสปาเกตตี้หรือว่าเอาไว้ทานกับขนมปังก็ได้นะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เจ๊ปานเลือกมันฝรั่งหนึ่งหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หนึ่งหัวนี้ก็ได้หนึ่งหม้อแล้วค่ะ นำมันฝรั่งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วนำมาปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ ปอกให้สะอาดเลยนะคะ จุดดำต่างๆเราก็ปอกให้เรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้สะอาดอีกรอบนึงเลยนะคะ แล้วนำมันฝรั่งมาหั่นเป็นทางยาวแบบนี้ค่ะ ระยะห่างความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้เป็นมันฝรั่งแผ่นๆแบบนี้แล้ว แล้วนำมันฝรั่งที่ได้มาหั่นเป็นเส้นๆ เหมือนเฟรนช์ฟรายแบบนี้เลยค่ะ ความหนาของแต่ละเส้นก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นเหมือนลูกเต๋าแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรานำไปต้ม มันฝรั่งจะได้สุกง่ายนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะตั้งกระทะใส่เนยลงไปเจียวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ที่ซอยเสร็จแล้วนะคะ เราจะผัดจนทั้งสองอย่างนี้หอมแล้ว ใส่มันฝรั่งลงไปผัดด้วยเลยค่ะ จนมันฝรั่งเริ่มสลบแล้ว เราจะใส่นมลงไปนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือป่นค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ หรือผงนัว สุดท้ายค่ะ เหยาะพริกไทยป่นลงไปนะคะ เพิ่มความหอม เป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยธรรมดาก็ได้ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานก็จะปิดฝาเอาไว้ รอให้นมเริ่มเดือด ใช้ความร้อนไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนมจะแตกมัน ใช้เวลาต้มๆตุ๋นๆอยู่ประมาณสิบนาทีนะคะ เราจะใส่แป้งข้าวโพด ก่อนที่จะใส่แป้งข้าวโพดลงไป เติมน้ำลงไปในแป้งข้าวโพดก่อนค่ะ แป้งจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อน เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้ว เทลงไปในซุปเลยค่ะ ความข้นแล้วแต่เพื่อนๆพอใจเลยนะคะ เนื่องจากมันฝรั่งเขามีความเหนียวอยู่บ้างนะคะ เป็นเหมือนแป้ง เจ๊ปานจึงใส่แป้งข้าวโพดไม่มากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะข้นขึ้นอีกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ซุปมันฝรั่ง สูตรทำทานเองง่ายๆที่บ้าน ด้วยวัตถุดิบในครัวไม่กี่อย่าง เสิร์ฟทานเป็นมื้อเช้า สดร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเหยาะพริกไทยลงไปอีกหน่อยนะคะ ประดับด้วยต้นหอมซอย แล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้าลงไปเพิ่มความสวยงามค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ ซุปมันฝรั่ง สูตรทำง่ายมากๆ อร่อยสดชื่น ทานแล้วติดใจเลยค่ะ ส่วนคุณแม่ที่ทำให้ลูกน้อยทานนะคะ ใช้นมโรงเรียนได้เลยค่ะเพื่อนๆ นมโรงเรียนจะได้มีประโยชน์สำหรับทำอาหารได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกๆไม่ค่อยชอบทานนมโรงเรียน เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เมนูทำง่ายได้ประโยชน์ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ